Q Code ลงทะเบียนยังไงดูได้ในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีก่อนนะคะ เพราะว่านี่คือขั้นตอนสุดท้ายในการเตรียมเอกสารที่จะออกเดินทางไปเที่ยวเกาหลีกันแล้วค่ะ Q Code นะคะก็คือการลงทะเบียนขอยกเว้นการกักตัวค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะคนที่จะเข้าเกาหลีได้นะคะ จะต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็มนะคะ เข็มที่2เนี่ยค่ะต้องไม่เกิน 180 วัน ส่วนถ้าใครเข็มที่ 2 เกิน 180 วันนะคะ จะต้อง boost เข็มที่ 3 ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนลงทะเบียน Q Code นะคะ เราจะต้องไปตรวจ ATK ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ซึ่งการตรวจ ATK นี้นะคะ จะต้องตรวจภายใน 24 ชั่วโมงก่อนเครื่องออกเดินทางค่ะ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 500-800 แล้วแต่โรงพยาบาลนะคะ อย่าลืมขอใบรับรองผลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ตอนนี้เวลาเราไปตรวจนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งก็ผลก็ออกแล้วค่ะ พอได้ผลเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็มาเตรียมเอกสารในการลงทะเบียน Q Code ค่ะ เอกสารที่จะต้องเตรียมในการลงทะเบียน Q Code นะคะ ที่แน่ ๆ เลยนะคะ ก็จะต้องมีใบรับรองผลที่เป็น negative นะคะ มีพาสปอร์ต มีวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ flight บินของเราค่ะ flight บินเนี่ยนะคะ แนะนำให้ทำออนไลน์เช็คอินให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอาเลขที่นั่งนั้นนะคะ มาใส่ในการลงทะเบียน Q Code ด้วยค่ะ สิ่งที่ต้องถ่ายรูปด้วยนะคะ เพราะว่าจะต้องมีการแนบไฟล์นะคะ ก็คือวัคซีนพาสปอร์ตกับใบผลที่เป็น negative ค่ะ เมื่อเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เริ่มลงทะเบียนกันเลยค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ ชื่อมันจะยาวๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวป้าไก่แปะลิงก์ให้ด้านล่างค่ะ เริ่มเลยนะคะ พอเข้ามานะคะ มันก็จะมีpop-up ขึ้นมานะคะ แล้วก็กด X ออกไปค่ะ จากนั้นนะคะก็กดปุ่ม Go ตรงกลางได้เลยค่ะ ทั้งหมดจะมี 8 step นะคะ แต่ว่าเวลาที่เรากรอกจริงๆเนี่ยแค่ 6 step เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเริ่มไปเลยค่ะ เริ่มที่ step ที่ 1 นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะถามทวีปนะคะกับประเทศที่เราอยู่ค่ะ เราก็ตอบเป็นเอเชียกับไทยแลนด์ค่ะ ถ้าเรากดติ๊กถูกที่อันแรกนะคะ มันก็จะ agree ด้านล่างทั้งหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราติ๊กถูกที่อันแรกนะคะ จากนั้นกด next เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะให้ใส่เลขที่พาสปอร์ตกับอีเมลของเราค่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วก็กด next ได้เลย หน้าต่อไปเขาจะให้เราใส่รายละเอียดในพาสปอร์ตนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ เอาพาสปอร์ตมากางเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นพาสปอร์ตไทยนะคะ ตรงนี้ให้เลือกเอเชียแล้วก็ไทยแลนด์ค่ะ จากนั้นติ๊กเลือกเพศนะคะ male female ช่องต่อไปนะคะ จะเป็นช่องที่เราต้องใส่นามสกุลค่ะ แล้วช่องถัดลงมานะคะ ให้ใส่เป็นชื่อจริง วันเดือนปีเกิดค่ะ เริ่มจากปีนะคะ เดือนวันค่ะ ช่องที่เป็นเลขที่พาสปอร์ตนะคะ โดยปกติแล้วมันจะเด้งมาจากหน้าแรกนะคะ ยังไงลอง recheck อีกรอบนึงนะคะ ว่าเลขที่เราถูกต้องไหมนะคะ ถ้าถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็กด next ได้เลยค่ะ Step ที่ 4 นะคะ จะเป็นรายละเอียดช่วงที่เรามาเกาหลีนะคะ เริ่มต้นจากประเทศที่เราออกเดินทางไปเกาหลีนะคะ ซึ่งเราก็ใส่ไทยแลนด์ค่ะ ช่องต่อไปนะคะ จะเป็นวันที่เราออกเดินทางค่ะ แล้วก็ช่องต่อไปก็จะเป็นวันที่เราถึงเกาหลีนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วอะค่ะ flight ที่เราไปเกาหลีนะคะ บางทีมันมีเหลื่อมวันกันนะคะ อย่างเช่นเราออกเดินทางวันที่ 10 เราจะไปถึงเกาหลีวันที่ 11 ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ยึดตามรายละเอียดในเที่ยวบินของเราได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะให้ใส่รายละเอียดที่พักของเรานะคะ ลักษณะก็จะเหมือนกับการกรอกใน keta เลยค่ะ ก่อนอื่นก็คือ Search Zip Code ก่อนค่ะ Search Zip Code เสร็จนะคะ มันก็จะมีรายละเอียดที่อยู่ต่างๆ ขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ว่าอันไหนคือที่อยู่ของเรานะคะ เราก็กดเลือกไปค่ะ ส่วนช่อง Enter Detail Address นะคะ ตรงนี้ให้ใส่ชื่อโรงแรมค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะให้ใส่เบอร์มือถือที่ไทยค่ะ ของไทยนะคะก็จะเป็นบวก66 นะคะ แล้วก็ช่องต่อไปก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเราค่ะ ส่วนช่องล่างสุดนะคะ จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เกาหลีค่ะ ถ้าเราไม่มีนะคะ ก็แนะนำให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของโรงแรมค่ะ จากนั้นกด next ได้เลย ช่องแรกเลยนะคะ ที่เขามีให้เลือก 3 อย่างนะคะ เราเลือกอันล่างสุดนะคะ ก็คือ fully vaccinated abroad ค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะถามว่าเราฉีดวัคซีนมาแล้วกี่เข็มนะคะ ก็เลือกไปนะคะ 2 เข็ม 3 เข็ม 4 เข็มเลือกไปเลยค่ะ พอเราเลือกจำนวนเข็มที่เราฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมีช่องยาวๆขึ้นมานะคะ ตามจำนวนวัคซีนที่เราฉีดเลยค่ะ เราก็กรอกไปเลยนะคะ เข็มที่ 1 เราฉีดอะไรนะคะ มันจะมีpop-up มาให้เลือกค่ะ ก็คือติ๊กตามนั้นเลยนะคะ เข็มที่ 2 เราฉีดเป็นยี่ห้ออะไร เข็มที่ 3 ยี่ห้ออะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะเขาก็จะให้เราใส่วันที่ที่เราฉีดวัคซีนเป็นเข็มสุดท้ายค่ะ แล้วก็ช่องต่อไปนะคะ เป็นประเทศที่เราฉีดค่ะ เราก็ใส่ไทยแลนด์เลย ช่องต่อไปนะคะเขาก็จะถามว่าหน่วยงานไหนเป็นคนออกเอกสารนะคะ เราก็ให้ใส่ตามในวัคซีนพาสปอร์ตเลยค่ะ ว่าเป็น Department of Disease Control ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็อัปโหลดไฟล์วัคซีนพาสปอร์ตของเราเข้าไปค่ะ อย่าลืมเช็คด้วยนะคะว่าเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะให้กด None ค่ะ จากนั้นกด next ค่ะ มาถึง step ที่ 6 แล้วนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นบุคคลทั่วไปนะคะ ไม่ได้รับการยกเว้นที่จะไม่ต้องตรวจ ATK หรือ PCR อะไรใด ๆ นะคะ ให้กดเลือก no reason for exemption ค่ะ ช่องต่อไปนะคะ เขาจะให้เลือกวิธีการตรวจโควิดของเราค่ะ เราตรวจเป็น ATK มานะคะ เพราะฉะนั้นในนี้ให้เลือก RAT ค่ะ จากนั้นนะคะให้ใส่วันที่เราไปตรวจค่ะ ส่วนช่องต่อไปนะคะ ก็ติ๊กคำว่า negative ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีchoice อื่นเลยนะ เราต้องติ๊ก negative อย่างเดียวผลเราต้องเป็นลบนะคะ เราถึงจะสามารถไปเที่ยวได้ค่ะ ต่อมานะคะให้ใส่วันที่ผลออกค่ะ จากนั้นก็แนบไฟล์ภาพใบรับรองที่เราได้มาจากโรงพยาบาลค่ะ ตรงนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ช่องต่อไปนะคะเขาก็จะให้ใส่ flight บินของเราค่ะ แล้วก็ตามด้วยเลขที่นั่งนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราจะต้องออนไลน์เช็คอินให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เลขที่นั่งถึงจะโชว์ค่ะ หัวข้อต่อไปเขาจะถามเกี่ยวกับสุขภาพของเราค่ะ ที่ข้อ 1 นะคะเขาจะถามว่าภายใน 21 วันเนี่ยเรามีเดินทางไปไหนหรือเปล่านะคะ ถ้าเราไม่ได้มีเดินทางไปไหนนะคะ เราก็เลือกเป็นเอเชียนะคะ แล้วก็ไทยแลนด์ได้เลยค่ะ ข้อ 2 นะคะเขาจะถามว่าภายใน 21 วันเนี่ยเรามีอาการอะไรไหมนะคะ ถ้าไม่มีนะคะก็ตอบ no symptom does not exist ได้เลยค่ะ พอเราตอบว่าเราไม่มีอาการอะไรนะคะ มันก็จะข้ามไปที่ข้อ 3 เลยค่ะ ส่วนข้อ 3 ก็ให้เลือก non applicable แล้วก็กด next ได้เลยค่ะ ใน step ที่ 7 นะคะ เขาจะให้เราตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดที่เรากรอกมานะคะ ว่าถูกต้องไหมค่ะ ยังไงอย่าลืม recheck รายละเอียดตัวสะกดต่างๆ ให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดว่าผิดนะคะ เราก็สามารถกดคำว่า modify เข้าไปแก้ไขได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด submit ได้เลย เมื่อเรากด submit เรียบร้อยแล้วนะคะ QR code ก็จะออกทันทีเลยค่ะ แล้วเขาก็จะส่งให้เราทางอีเมลด้วยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ เรามาทบทวนเอกสารกันอีกรอบหนึ่งดีไหมคะ ก่อนเดินทางออกไปที่สนามบินนะคะ ว่าเอกสารของเราพร้อมไหมนะคะ ที่แน่ ๆ เลยนะคะ Q code ที่เพิ่งได้มาค่ะ keta นะคะ พาสปอร์ต วัคซีนพาสปอร์ตนะคะ ตั๋วเครื่องบิน ใบจองห้องพักค่ะ แล้วก็ itinerary ของเราคร่าวๆนะคะ เอกสารทั้งหมดนะคะ อย่าลืมปริ้นออกมานะคะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ เพราะว่ามันจะสะดวกในการยื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ เอกสารทั้งหมดนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะตรวจนะคะ ตั้งแต่ต้นทางของเราเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนเราเช็คอินที่สนามบินที่กรุงเทพนะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะขอเอกสารนี้ก่อนเลย วิธีการเรียงเอกสารนะคะ แนะนำให้เอา Q code ไว้ข้างหน้านะคะ ใบที่2เนี่ยเป็น keta นะคะ แล้วก็ตามด้วย flight บิน ใบจองห้องพักนะคะ itinerary คร่าวๆ จากนั้นก็เป็นรายละเอียดอื่น ๆ ที่เราอยากจะแนบไปเพื่อประกอบการตัดสินใจของตมนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็ไม่แน่ใจว่าตมเขาจะขอดูเอกสารหรืออยากจะดูอะไรบ้างนะคะ เราเตรียมไปให้เรียบร้อยเลยค่ะ ถึงเวลาเขาอยากจะดูอะไรนะคะ เรายื่นจัดไปให้เขาทั้งชุดเลยค่ะ พร้อมมากอย่างนี้เขาไม่ให้ผ่านก็แย่แล้วค่ะ เมื่อเราผ่านตมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องไปตรวจ RT-PCR อีกครั้งหนึ่งนะคะ ภายใน 3 วันนับจากวันที่เราเดินทางเข้าเกาหลีนะคะ สถานที่ตรวจตอนนี้ก็มีเยอะแยะเลยค่ะ ที่สนามบินก็ยังมีอยู่นะคะ ค่าตรวจที่สนามบินเนี่ยจะอยู่ที่คนละ 80,000 วอนค่ะ ส่วนด้านนอกสนามบินนะคะ เขาก็จะมี list รายชื่อโรงพยาบาลหรือหน่วยงานที่เขารับตรวจ RT-PCR ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าไก่แปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้ด้วยเช่นกันค่ะ ยังไงก็ลองดูนะคะ ไว้เป็นทางเลือกค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ไปเที่ยวเกาหลีกันอย่างสนุกสนานนะคะ ไม่ได้ไปนานมากๆคงคิดถึงกันน่าดูเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเด้งป้าไก่ด้วยค่ะ บาย